คลิปนี้มาดูบรรยากาศที่พะเนียดคล้องช้างมาดูน้องแฝด นี่ฮะหลายคน ยังไม่ทราบนะว่าชื่อน้องแฝดชื่ออะไรเราจะพาทุกคนไปดู นะครับ ว่าชื่อน้องแฝดชื่ออะไรนะครับ เมื่อวานก็บรรยากาศคึกคักเลยนะครับก็เป็นพิธีรับพระราชทานชื่อเนาะ แล้วเราไปดูว่าชื่อน้องแฝดชื่ออะไรกันครับ นี่ ชื่อพระราชทาน ช้างแฝด พะเนียดหลวงอยุธยานะครับนี่ฮะ พราย สัพพรักษ์โสพลนะฮะ นี่เลยนะครับพรายสัพพรักษ์โสพลนะครับ ที่เป็นชื่ออย่างทางการหลายคนเรียกชายใหญ่นะครับแต่ชื่อจริง ชื่อพระราชทานก็จะชื่อพรายสัพพรักษ์โสพลนะฮะ เดี๋ยวไปดูหญิงเล็กว่าชื่ออะไรครับ ส่วนด้านนี้นะครับ พังสกล รักโสภิตนะฮะพังสกลรักโสภิตนะฮะ นี่คือชื่ออย่างเป็นทางการเลยของ ช้างแฝด ชายหญิงคู่แรกของโลก นี่ฮะ หลายคนก็ รู้แล้วนะครับหลายคนยังไม่ทราบข่าวเนาะ ตอนนี้ได้ชื่อพระราชทานแล้วนะครับ ได้ชื่อพระราชทานแล้วนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้กำลังเล่นกับพ่อควานอยู่นะฮะ เล่นกับน้องด้วยนะฮะ นี่ฮะโตวันโตคืนสุขภาพแข็งแรงครับทุกคน นี่ฮะกำลังเล่นกับพ่อควานอยู่นะฮะ พาย สัพพะ รักโสพลนะฮะ พัง สกลรักโสภิตนะ
ถ่ายที่นู่นเลยครับ ศาลานู้นเลยพี่ ผม ถังยังไม่ได้เข้าคอกนี้ครับรถถังยังไม่ได้เข้ามาคอกนี้นะครับ ไอ้ข้างหน้าก็พอข้างหน้า
ดูเล่นฟุตบอลครับดูเขาเล่นฟุตบอล
เฮ้ย
อ่ะก็เปิดบริการทุกวันครับที่นี่สามารถแวะมาเยี่ยมชมน้องแฝดได้นะครับ บอลบอยโดนทับแล้วนะฮะ โดนถล่มแล้ว โอ้โหยิงเล็กคว่ำเลยนะฮะ โอ้โหชายใหญ่ก็ทับเลยนะฮะ นี่แน่นี่แน่นุ่มดีนะ นุ่มดีนุ่มดี
โอ้ ถอยมาทำไม
วิ่งตามควายบอลนะ
โอ้ย หมดแรง
เอาละครับ
หมดแรง
เตะฟุตบอลเตะฟุตบอล
ได้เลยครับรับได้เลยครับ รับได้เลยครับ รับได้เลยครับ ทำอะไร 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 กินน้ำเหรอ ต่อด้วยนะครับก่อนข้าวนะครับ ไอ้ว่าดึงอีกแล้ว ดึงจนหล่นหมดแล้ว ลูกเก็บลูก
วันนี้ก็เปิดให้เข้ามาชมข้างในได้แล้วนะ ถือว่าเป็นวันแรกที่เปิดให้เข้ามาชมข้างในได้นะครับ เข้ามาจับเข้ามาสัมผัสน้องได้นะครับ อ่ะก็เปิดให้รับขวัญน้องได้ครับช่วงนี้
ชื่อเมื่อวานแล้วครับชื่อตามป้ายเลยนะพี่
มารับขวัญน้องได้นะฮะ
ชื่อตามป้ายเลยนะพี่
อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศวันนี้ครับ ก็ หลายคน ทราบชื่อของน้องแฝดแล้วนะครับชื่ออะไรนะ วันนี้มาทำคลิปให้ฟังให้ดูอีกรอบว่า ชื่ออย่างเป็นทางการของน้องแฝดนะครับ ชื่ออะไรนะครับ นี่ฮะพังพรายสัพพรักษ์โสพลนะฮะ พังสกลรักษ์โสภิตนะฮะนี่เลยนะฮะชื่อน้องแฝดนะฮะ ชายหญิงคู่แรกของโลก ก็มาเยี่ยมชมกันได้ครับทุกคนเปิดบริการทุกวันที่นี่นะครับมาป้อนอาหารช้าง มา ให้กำลังใจได้นะครับที่อยุธยาพระเนียดหลวงนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ